สวัสดีค่ะฟาร์มผึ้งพาครูอำพรนะคะ ในแต่ละวันนะคะ คนที่เลี้ยงชันโรงจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ สมมุติถ้าอยากจะเลี้ยงชันโรงเป็นอาชีพ เพื่อนๆจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวัน ยุ่งมากไหมถ้าเรามีงานประจำแล้วเราจะเลี้ยงได้ไหม สมมุติว่าเอาคนที่มีงานประจำก่อนเนาะ คนที่มีงานประจำแล้วมีพื้นที่เหมาะสำหรับการเลี้ยงชันโรง แล้วเราจะดูแลชันโรงได้อย่างไร เราจะต้องดูแลบ่อยไหมนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีชันโรง2 ลังไม่มีปัญหาเลยค่ะ ถ้า2 ลังไม่มีปัญหา เพราะว่า2 ลังนั้นถ้าเพื่อนๆซื้อมาจากในฟาร์มเดียวกัน หรือซื้อมาจากคนละที่แต่ปรากฏว่ามันสามารถขยายพันธุ์ได้เลย เอาเริ่มที่เป็นลังแม่พันธุ์เหมือนที่ครูขายก่อนเนาะ ที่ครูขายลังแม่พันธุ์ลังชั้นเดียวแบบนี้ค่ะ แม่พันธุ์ชั้นเดียวที่พร้อมที่จะขยายพันธุ์ได้แล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆซื้อลังที่พร้อมที่จะขยายพันธุ์ได้นะ เวลาเพื่อนๆไปเลือกซื้ออะค่ะ ฟาร์มมันเยอะแยะเดี๋ยวนี้มากมายไม่จำเป็นต้องที่ครูอำพร หรือจะที่ไหนก็แล้วแต่2 ลังอะไม่มีปัญหาหรอกทำตอนไหนก็ได้ เลิกงานตอนเย็นก็มาทำได้นะคะ หรือเสาร์อาทิตย์ก็มาทำได้ พอเราได้มา2 ลังแล้วแยกขยายแล้วหลังจากนั้น ในช่วงระยะเวลา3 วันแรกที่เราแยกขยายอะค่ะ ให้ดูบ่อยๆหน่อย หมายถึงดูทุกวันแต่ไม่ใช่ดูทุกเวลานะครูมีความรู้สึกว่าเวลาเอาไปแล้วอะค่ะ แยกขยายระวังอย่าให้มดมันขึ้นก็แล้วกันนะคะ ส่วนถ้าจะมีเยอะเราถึงจะยุ่งมือ นะคะ เหมือนของครูเนี่ยค่ะ แต่จริงๆแล้วครูก็ยังดูประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณ3 ครั้งเนาะมันมีเยอะ ไม่ใช่ลังเดียวดู3 ครั้งไม่ใช่นะต่ออาทิตย์ลังเดียวบางทีไม่เคยดูเลย เป็นเดือนกว่าจะมาดูนะคะ เพราะเนื่องจากว่ามันเยอะเกิน ทีนี้ถ้าเราจะเลี้ยงเป็นอาชีพ ยุ่งไหมถ้าถามครูครูทำมามันไม่ยุ่งแล้วล่ะค่ะมันเกินเลยจุดนั้นมาแล้ว เพราะเนื่องจากว่าเราพอจะจัดการได้แล้ว ถึงจะมี10 ลังก็เหอะสมมุติมี10 ลังก็แยกขยายไปอาทิตย์ละ2 ลังก็ได้ค่ะ อาทิตย์ละ2 ลัง2 ลัง2 ลังแล้วก็วนมาก็ใช้เวลา5 อาทิตย์ในการแยกขยาย10 ลัง แต่จริงๆแล้วถ้าครูอำพรเองอะค่ะ10 ลัง ใช้เวลาทำประมาณ2 วัน เนื่องจากว่ามันร้อนเราก็ทนอยู่ไม่ได้อะนะเพราะร้อนนี่แหละ ก็จะประมาณ2 วันนะหรือไม่ก็ถ้า รีบจริงๆก็10 ลังวันเดียวก็ทำได้ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ครูก็ทำเฉพาะช่วงที่อากาศไม่ร้อนจัดอะถ้าอากาศร้อนจัดก็ไม่อยากทำเหมือนกัน ก็ เริ่มอะไรบ้าง ถ้าเพื่อนๆมีแม่พันธุ์แล้ว เริ่มตั้งแต่ทำรังเลี้ยงรังเลี้ยงมี2 แบบเนาะของครูมีแบบรังชั้นเดียว กับรัง2 ชั้น นะคะไอ้นี่แบบแขวนแต่ยังไม่ออกขายเนาะ เนี่ยแต่ว่าครูไม่ได้ทำรังเลี้ยงเองนะคะก็จ้างคนงานค่ะจ้างเหมาไปเลยค่ะว่าทำรังเลี้ยงรังละเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเพื่อนๆทำเองได้ก็ทำเองส่วนใหญ่ผู้ชายก็น่าจะทำเองอะค่ะเพราะว่าเราซื้อไม้มาทำรังเลี้ยงดีกว่าเราไปซื้อรังเลี้ยงสำเร็จรังที่เขาทำสำเร็จมาค่ะ ถ้ารังที่เขาทำสำเร็จมามันก็แพงหน่อยมันของครูรังเปล่า2ชั้น ราคา490 บาทรวมส่งอันนี้ทรงเก่ากำลังจะออกแบบทรงใหม่อยู่ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องรังก็ไม่ใช่หน้าที่ครู นะคะก็จะเป็นหน้าที่ครูก็คือเดินดูว่าแต่ละรังมีปัญหาอะไรไหมในแต่ละ อาทิตย์ที่ครูหยุดนะคะแต่ไม่ได้เดินดูครบทุกรังหรอกเพราะมันเยอะ ก็ครูก็จำเอาว่ารังไหนที่เปิดมาแล้วก็ส่วนใหญ่ก็แบ่งเป็นโซนโซนสมมุติว่าอาทิตย์นี้ครูจะทำรังในโรงเรือนเนี่ยค่ะเราก็จะเปิดตรวจรังในโรงเรือนก่อนเลยค่ะว่ามีปัญหาอะไรไหมรังไหนที่จะแยกขยายได้อะไรประมาณเนี้ยเสร็จไปเป็น ส่วนๆไปนะคะ